nutpinto channel
บทที่2รามา รามครับแปลว่ามาริสาไม่รอดนะครับเนี่ยเมื่อกี้โดน เหมือนจะโดนแทงนะครับ รามถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าใครครับทั้ง3ตัวละครน่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันอยู่นะฮะ รามครับ ถ้าเป็นรามเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่โรงพยาบาลยังไม่ปิด ว่าปะเพราะว่า ถ้าเขาเป็นรปภ.เนี่ย โรงพยาบาลน่าจะยังเปิดทำการอยู่นะครับ แล้วหน้าที่ของเราคือยาม คนที่ต้องตรวจตาตึก ในช่วงกลางคืนนะครับ สำนักงานครับเปิดเข้าไป ตรวจตราชั้นนี้ ประตูปิดเองว่ะ คือโรงพยาบาลเนี่ยนะเอาจริง มึงก็ไม่ต้องปิดไฟทุกอย่างหมดก็ได้ป่ะ ถ้ามึงเปิดทำการจริงเนี่ยมึงก็ควรจะมีไฟบ้าง
รู้สึกบรรยากาศวันนี้มันดูแปลกจริงๆ
รู้สึกบรรยากาศวันนี้มันดูแปลกจริงๆ มึงรู้สึกไหมล่ะว่ามึงกำลังจะโดนผีหลอก เสียงใครกระซิบอะไรไม่รู้เว้ย ไปเลยแมกนัม ห้องเก็บของครับ เข้าได้ด้วย เสียงผู้หญิงอะ โอ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย กูเป็นยามกูไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหจิตแข็งมากราม เอาจริงนะ กูเจอมาช็อตเมื่อกี้กูไปแล้ว โทรหาพ่อหาแม่แล้ว นางพยาบาลหายตัวไปอะครับ แต่คือรามอะ รามมีรูปคู่กับผู้หญิงอะแล้ว เป็นชุดสีขาวอะผมก็ไม่แน่ใจว่านั่นคือ เขากิ๊กกับพยาบาลอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเราต้องไม่ลืมข้อมูลนะคือ มันมีข่าว ตั้งแต่ ตัวละครแรกที่เราเล่นนะครับไม่ใช่มาริสานะที่บอกว่ามีการขโมยศพ2ศพไปเนี่ย2ศพที่ว่านี่มีใครบ้างอะ
สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
มึงสังหรณ์เหรอเมื่อกี้มึงไม่สังหรณ์เหรอ นี่มึงเจอผู้หญิงอะ โอ้ พ่อราม โอ้ เซ็นชื่อที่จุดตรวจโอเคครับ เป็นยามมันต้องเซ็นชื่อเนาะ ที่ห้องบัญชีมีเสียงผู้หญิง ไฟติดเองด้วยเดโด สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยเชี่ยอะไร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  สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ ผู้ป่วยเหลืออดโรงพยาบาลสภาพสาหัสเพื่อนพยาบาลเผยเคยเห็นชอบทำร้ายผู้ป่วยสอบสวนพบว่ามีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวหนักระบายอารมณ์ทำร้ายร่างกาย เดี๋ยวดิ เมื่อบ่ายของวันนี้ผู้ป่วยห้องรวม6คนร่วมกันทำร้ายพยาบาลนางสาวจารวีพรพิทักษ์ชัยซึ่งเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลนภาวันนะครับเพราะว่านางสาวจารวีเนี่ยมักระบายอารมณ์ ถึงขั้นทำร้ายผู้ป่วยสูงอายุที่ไม่มีทางสู้เดี๋ยวนะ ให้ผมสันนิษฐานเนี่ยผมคิดว่ารามเนี่ย เป็นแฟนกับพยาบาลนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าพยาบาลที่ว่าเนี่ยจะชื่อคนนี้ชื่อจารวีซึ่งเป็นพยาบาลที่ทำร้ายร่างกายผู้ป่วย แล้วสุดท้ายพยาบาลคนนี้ก็ถูกรุมทำร้ายแต่ผลเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าโดนรุมทำร้ายจนตายหรือเปล่า แต่ถ้าโดนรุมทำร้ายจนตายจริงๆแล้วก็ต้องเป็นนางพยาบาลสาวเมื่อกี้แหละครับ ว่าไหมทุกคน เสียงประตูแง้มว่ะ ประตูบานไหนแง้ม นี่เหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ นี่มันห้องเก็บของที่เรามาตอนแรก ขนผมก็ลุกนะครับผมเล่นไปผมก็กลัวนะครับแต่ว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เอเลี่ยนเหรอ มึงตุ๊กตาลูกเทพปะเนี่ย โอ้ยอยากขังกูไว้กับตุ๊กตาซีอีซ่า หายไปแล้วครับ โอ้ สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ มีป้ายครับรับบริจาคเลือด ตอนนี้เลือดกูก็หมดตัวแล้ว มึง อีตุ๊กตาผีเด็กแม่งหายไปแล้วด้วย มา เอายังไงว่ามา มีทางเดียวให้ไปครับ เสียงแม่งยังอยู่ด้วยว่ะ มีทางสองทางให้ไปครับระหว่างห้องประชุมกับ สำนักงานครับ สำนักงานเปิดไม่ได้ครับโอเคครับ เดี๋ยว เสียงอะไร เสียงอะไรดังอยู่ในห้องประชุมไม่รู้อะ ประตูปิดแล้วด้วยครับ ทีวีครับ ผมยังไม่เข้าไปหรอกผมกลัว ผมขอเดินสำรวจที่แถวๆโต๊ะนี้ก่อนครับว่ามีเรื่องราวอะไรผม ได้อัปเดตไหม ถ้าไม่มีจริงเนี่ย ปิดทีวี อีตุ๊กตาผีเด็ก ใส่ชุดผู้ป่วยด้วยอ่ะ กูไปทำอะไรให้มึงอ่ะกูเป็นแค่รปภ.ไอ้เหี้ยอย่างน่า ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย
ขอนำเสนอชุดมีดอเนกประสงค์ชุดมีดที่มีความหลากหลายมาพร้อมประสิทธิภาพการทำงาน
ไอ้เหี้ยไม่เอา
หั่น
มึงจะหั่นอะไรอ่ะกูไม่หั่นแล้วกูเซ็นตรวจ นี่คือแบบ ต้องคอยเช็คชื่อตลอดนะครับด้วยความที่เป็นรปภ.นะครับเอาจริง ตั้งแต่ผีเด็กเมื่อกี้กูก็ไม่เซ็นแล้วกูวิ่งออกแล้ว มึงก็มีกระจิกกระใจมาเซ็นให้ครบทุกจุดเนาะ โอ้ย เป็นรปภ.นี่ ชีวิตไม่ดีเลย โอ้โหมืดมืดทั้งสองฝั่ง ไม่มีป้ายอะไรทั้งนั้นครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็น โอ้โคตรมืด คัดกรองผู้บริจาคโลหิต ทางด้านขวาจะเป็นบริจาคเฉพาะส่วน กูไปบริจาคเลือดก่อนละกัน ไฟสีเขียวนั่นคือ exit ป่ะ ไม่ได้ครับ ก็ต้องลองวิ่งไปทางขวาครับ อีกด้านหนึ่งของโรงพยาบาล บริจาคเฉพาะส่วน มีทางแยกด้วย โคตรมืด ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ไปทุกที่ที่เธอต้องการ เฮ้ย เป็นเหี้ยกูเนี่ย
ไม่ได้คิดไปเองแน่ละคืนนี้ มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนจริงๆ เพราะอะไรกันนะ
เพราะไอเด็กเปรตนั่นไง มึงไม่ได้คิดไปเองหรอก มึงเป็นคนที่เซนช้ามาก จริงๆ โอ้โหตุ๊กตามันโผล่มาขนาดนี้ กูตามไฟเขียวไปครับ โอ้ยทำไมทางเดินมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้เนี่ย มีผู้หญิงร้องไห้ในห้องน้ำครับ โอ้ย เจ็บปวดจริงว่ะ ตามไฟเขียวไป ตัวนี้เปิดไม่ได้ด้วยครับ โอ้ยทาง โรงพยาบาลมึงมืดไปจริงๆนะ คือ ถ้ากูเป็นยามจริงๆเนี่ย กูจะร้องเรียนขึ้นไปที่เบื้องบนเลยแหละ ว่ามึงจะปิดไฟอะไรขนาดนี้ ถึงแล้วครับ จุดตรวจที่3ครับ เซ็นไปดิ จะขยับอะไรกูไม่กลัว กลัวก็ได้
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
โอ้โห น้ำเสียงราบเรียบ มึงโดนผีหลอก กล่องของขวัญว่างเปล่าครับ ที่นี่เหมือนห้องแบบ ถ้าผมเป็นผู้ป่วยโรคจิตเนี่ย ผมจะโดนจับมาอยู่ห้องนี้นะครับ ห้องที่มันกำแพงทึบทุกด้านอย่างเงี้ย แล้ว รีบไปเถอะนะ ไล่ตามเด็กผู้หญิงครับ ที่นี่ไหนอะ โอ้ย ไม่กลัวนะเว้ย กูตามนะเว้ย มึงสั่งให้ตามกูก็ตามอะ อีห่าวิ่งเร็วด้วย อะไรวะเนี่ย เด็กผู้หญิง ทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลนะครับ เราเคยไปทำอะไรไว้กับใครหรือเปล่าครับ ฮะ เวลาเที่ยงคืน15 นาที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่มาริสา ไล่ตามเด็กผู้หญิง มา กูใจดีสู้เสือแล้ว กูไม่กลัว มาเลยมึง เกี่ยวกับ ARAYA ไหมอะ หรือไม่เกี่ยวอะ เด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ ARAYA แน่ๆครับ ฮะ มาเลยมึง ก็เที่ยงคืน15โอ้ยโอ้ย ทางตันครับ คืออะไรอ่ะ เกี่ยวอะไรกับเวลาเที่ยงคืน15 นาทีอ่ะ ปิดประตูวะ ปิดประตูวะ ลองปิดดูครับ พอปิดแม่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมเว้ย แล้วอีผีเด็กไปไหนแล้วเนี่ย โอ้นู่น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  จะหนีกูเหรอ
ตามมาเลย
ตามมาเลยครับ เปิดประตูก็คง อ้าวรอบนี้ไม่ใช่นาฬิกาว่ะ แต่เราเดินมาเจอกับบางอย่างที่ หัวกะโหลกมนุษย์ขนาดเล็กที่มีสภาพสมบูรณ์ครับโอ้ย คนไข้เด็กเหรอ
ทำไมถึงมาช้า
ทำไมถึงมาโรงเรียนสายอ่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะมาช้านะ พี่รีบที่สุดแล้ว ทำไมถึงมาช้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้เหมือนคนโรคจิตที่ฆ่ามาริสาเลยนะครับ ติดชามตาย <laughs> ติดตามชายต้องสงสัยครับแล้วไปทางไหนวะเนี่ย ชายต้องสงสัยเข็นผู้หญิงที่ลักษณะเหมือน ARAYA ไปนะครับ ถ้าให้ผมเดาเรื่องเนี่ยผมว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นฆาตกรครับแล้ว มันเอาคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี้ยไป ทำอะไรบางอย่างซึ่งน่าจะเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ คนป่วย เสียงหัวเราะแม่งมาอ่ะ คนป่วยสองคนนั้นหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น ARAYA และอีกคนน่าจะเป็นเด็กน้อยผู้หญิง ที่เราเจอเมื่อกี้หรือเปล่าครับ เสียงซ่ามาก เสียงวิทยุครับ วิ่งไป ติดตามชายต้องสงสัย คือชายต้องสงสัยไปไหนก็ไม่รู้ไง เอ้าเข้าได้เว้ย ห้องน้ำครับ เข้ามาทำไมล่ะห้องน้ำอ่ะ อ๋อประตูแง้มให้กู กูก็เข้าสิ เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ กูก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันเป็นรปภ.คองโกหึงโหดแทงแฟนพรุน รับไม่ได้แอบรายคนรักเก่า อันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวที่กูต้องอ่านไหมเนี่ย คองโก คือเชื้อชาตินะครับผู้ชายผิวดำนะครับ แทงแฟนตายไม่น่าเกี่ยวกับเกมนี้ไหมอะ หลังๆแม่งเข้าได้ทุกห้องเลย อันนี้ก็เป็น layout ของห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราเคยเจอ layout แบบนี้มาแล้ว ผมว่าห้องนี้แหละ สูติกรรม เอ็กซเรย์ สูติกรรมมันเป็นแบบแผนกที่ทำคลอดนะครับ แจ้งเกิดเด็ก โต๊ะประชาสัมพันธ์มีอะไรไหม ไม่มีครับ เช็คทีละห้องครับ ห้องนี้ไม่มีอะไร เป็นห้องน้ำ เฮ้ย โรงพยาบาลมึงล้างเกินไปนะกูว่า เอาจริง รปภ. คนเดียวในโรงพยาบาลแบบนี้กูว่าก็ไม่ใช่ป่าวะ เตียงผู้ป่วยครับ พี่ราม พี่ใจกล้ามากจริงๆที่อยู่ในที่แบบนี้แต่ละห้องก็เป็นห้องเปล่าๆ ไม่มีใครเลยจริงๆนะครับ ผมเช็คทีละห้องเลย อันนี้เข้าไม่ได้ ARAYA นี่ ARAYA นี่
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช่แน่ๆ ผีแน่ๆ นั่นน่ะฆาตกรน่ะ ทำอะไร
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงมาเสือกอะไร
เสือกอะไร กูไม่กลัวมึงหรอก กูแค่วิ่งหนี อ้าว มึงมาเสือกอะไร กูไม่ได้เสือก
มึงออกไปเลย
กูกำลังไปอยู่นี่ไง อ้าวกูออกแล้ว อยู่ได้ กูออกไม่พ้นไงล่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้กด E แล้วครับ แต่มันไม่ออกครับ มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม กลับเข้าไปที่แผนกสูติกรรม แบบว่าเมื่อกี้มันคือฆาตกรแน่นอนครับ เพราะว่ามันถือมีดนะครับ แล้วก็ดิ่งตรงไปเลยครับ
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ มา กูพร้อมจะวิ่งแล้ว
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงมาเสือกอะไร
ก็กูเป็นยามอ่ะ กูก็ต้องเสือกทุกเรื่องไง วิ่ง คราวนี้เราต้องไม่พลาดครับ เราต้องกด E
ออกไปเลย
อ๋อ นั่นคือคนที่จิตครับ จิตน่าจะเป็นคนโรคจิตจริงๆครับ
มึงออกไปเลย
กูออกอยู่นี่ ขาเร็ว กูออกมาแล้ว ไอ้จิต มึงอย่ายุ่งกับกู กระโดด
มึงจะหนีไปไหน
กระโดด กูจะหนีออกจากที่นี่ไงล่ะ มันไม่ใช่ทางนี้ไอ้จิต อ๋อนี่คือจิตครับจิตคือตัวละครตัวนี้ครับ โอ้จิตมึงทำให้กูกรี๊ดมึงถอดเสื้อเดินลงในโรงพยาบาลนี้เลยเหรอ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
กูเอง
มึงมาเสือกอะไร
รอบที่4แล้วไอ้จิต <laughs> กูก็เสือกทุกเรื่องไอ้จิต
มึงออกไปเลย
แม่งเป็นรปภแท้ๆทำไมไม่สู้ กูออกแล้วไม่ต้องตามกู
มึงออกไปเลย
กูก็กลัวเป็นเหมือนกัน ไอ้จิต กูกราบละ <laughs> รอบนี้มึงอย่าแทงกู
มึงจะหนีไปไหน
กูจะหนีไปบ้านกูนี่ละไอ้จิต ล็อกประตูล็อกไอ้จิต โอเค รอดครับ โอ้ ไอ้จิต เอาเราหนีเข้ามาในห้องแล้วก็เหมือนเหตุการณ์ยังค้างคาอยู่นะครับแล้วเรากลายเป็น chapter 3คือ เล่นเป็นคนชื่อบุญครับ บุญเนี่ยแอบตามรามไปนะครับ โอ้ไม่เอา นี่คือวิ่งแล้วเหรอนั่นแหละนั่นแหละทางออก ไม่ไปไหนแล้ววะ
Where did she go?
ขยับไม่ได้